คุณยาย คุณยายมาจากไหน
มาบ้านเดียวกันเลยมาจากบ้านนาดีอำเภอพนา
อ๋อเหรอครับ
น้ำกันแล้วก็หมอลำ
โอ้ย
ตั้งใจ
ลำเพราะมากเลยอ่ะ โอ้ย สุดยอด
ลำบ่ม่วนแต่ว่าตั้งใจนะความจริงใจอะนะ
เป็นหมอลำเหรอครับ เป็นหมอลำเก่าเหรอครับ
บ่เก่าละ มันตื่นเต้นพร้อมจ้ามันตื่นเต้น
เพราะมากเพราะมาก
แล้วก็เวลาก็หน่อยก็เลยจำจ้อนจากอีก
โอ้ยสุดยอดสุดยอดขอคารวะครับคารวะ คุณพี่สวัสดีครับมาจากไหนกันครับ
มาจากอำเภอนาแกค่ะ
อำเภอไหนนะ
อำเภอนาแกค่ะ
นาแก วันนี้มาทำอีหยังกัน
มาบอก
มา หาลุงพล
มาหาลุงพล
มาเฮ็ดคลิปเป็นลุงพลจ้า
เดี๋ยวเป็นอะไรกับลุงพลเปล่า
ไม่ได้เป็นเป็นอันนั้นกัน
เป็นแฟนคลับ
ก็เป็นแฟนคลับ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่แรกมาเลย
แฟนคลับสาวสวยคนนี้แฟนคลับไหม
ค่ะแฟนคลับถ่ายรูปด้วยค่ะ
ทำไมชอบลุงพลครับ
จ้า
เขาซื่อดี
ซื่อ
จ้าเขา ตรงไปตรงมา
เวลาเป็นคนซื่อนะเป็นบอกตรงไปตรงมาเบิ่งมาแต่ที่แรก
รักคือลูกคืออย่างนั้นละ
อะไรนะ
รักคือลูกคืออย่างนี้ละ
โอ้รักเหมือนลูกเลย
จ้า
เดี๋ยวผมสมัครเป็นลูกคนได้ปะ
จ้าจ้าได้ค่ะได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องอะไรจ้า
ได้ลูก
ครับสวัสดีครับ
ลูกก็รุ่นลูกแม่เลย
2 3
สวัสดีครับคุณแม่มาจากไหนครับ
จากกาฬสินธุ์
จากกาฬสินธุ์แล้วอำเภออะไร จากสขานเหรอครับ เจอลุงพลได้ยังครับ
เจอแล้วมาหลายครั้งแล้ว
ชอบไหม แฟนคลับลุงพลหรือเปล่าครับเนี่ย ชอบลุงพลตรงไหนครับ
ชอบที่ความดีแหละ
อ๋อเหรอหล่อไหมครับคุณแม่
หล่อเหมือนลูกชายค่ะ
หล่อเหมือนลูกชายลูกชายคนไหน
ชายค่ะ
ลูกชายที่บ้านเลย แล้วคนนี้หล่อไหม <laughs> น่ารักขอบคุณครับคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรนะ